เป็นยังไงบ้างครับ
ก็นะฮะก่อนอื่นก็ ฟุตบอลนะฮะ ผมก็เพิ่งเข้ามารับ ทีมทำทีมการท่าเรือเป็นปีแรกนะฮะของไทยพรีเมียร์ลีก เราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้ไว้ความไว้วางใจนะฮะ ส่วนทีมเนี่ย เราเราเดิน อันดับแรกคือเดินด้วยความ ขรุขระมากนะฮะแล้วเราก็ ขาดงบประมาณแล้วก็เพลิน โชคดีนะฮะ ตอนนี้เรามีผู้บริหารคือท่านประธานใหม่ก็คือ ส่วนใหญ่จะทราบดีแล้วคือคุณประพันธ์ล่ำซำนะฮะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้การท่าเรือน่าจะ น่าจะ มีอะไรที่ดีขึ้นมาแล้วก็น่าจะอยู่รอดในปีนี้แล้วก็น่าจะทำผลงานได้ ในปีนี้ได้ดีนะฮะ ส่วนเกมที่แล้วที่ แข่งขันนะฮะ ผมว่าเจอหมูเกินไปนะ <laughs> นะทีมบุรีรัมย์นะทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า บุรีรัมย์เป็นทีมขนาดไหนนะแล้วไม่ทราบว่าการท่าเรือไม่รู้มีจับฉลากหรืออะไร <laughs> ก็เจอโหดเหมือนกันในห้าหกแมตช์แรกเนี่ยนะเหมือนกับเหมือนกับเจตนาให้โค้ชออกนะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ใครจัดโปรแกรมนะท่านไปดูโปรแกรมมาแล้วกัน นะก็มีเยือนสองแมตช์กับเมืองทองแล้วก็เทโรเนี่ยก็ โดยเฉพาะแมตช์เนี้ยนะกับสระบุรีเนี่ยนะผมว่าถ้าเราไม่ได้สามแต้มคงเหนื่อยนะ นั้นเหนือสิ่งอื่นใดทุกอย่างนะ เราก็ต้องพยายามให้ดีที่สุดคือสามแต้มไม่ว่า ทีมคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งขนาดไหนนะ ผมว่าความพยายามนั่นเองที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ในสนามแพทสเตเดียมนะฮะ นะทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ถึงแม้ว่า อุปสรรคในการแข่งขันในในในแมตช์เนี้ย นะฮะจะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนแต่เราก็ น่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ได้รับชัยชนะนะ